รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกท่าน พบกับเราสองคนในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ พร้อมสารธรรมดีๆโดนใจในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธรรมนิเทศเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีมีหัวข้อธรรมน่าสนใจมาฝากให้ได้รับชมกันในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
พร้อมจะฟังหรือยัง นะ วันนี้ก็ต้องมาเจอสามคำให้ดีว่า ปุถุชน กัลยาณชน แล้วก็อริยชน เริ่มต้น ปุถุชนก็แปลว่าผู้หนาไปด้วยกิเลส ส่วน กัลยาณชนเริ่มเป็นคนดีคนงาม นะกัลยาณังกัลยาโนพวกนี้เขาเรียกดีงาม ส่วน สุดท้าย อริยชนแปลว่าชนที่ไม่มีข้าศึกไปจากข้าศึก เป็นคนที่เรียกว่าไม่มีอริ ไม่มีศัตรู นะ ตอนนี้ฟังคำเหล่านี้บางทีก็ยากอาตมาก็นั่งคิดประดิษฐ์หาคำมาเป็นปีๆว่า เทียบให้ฟังง่ายเข้าใจง่ายเป็นเรื่องสำคัญ อริยชน ถ้า เปรียบสูงสุดก็เปรียบเหมือนพระอรหันต์หรือ ผู้ที่ได้ บรรลุ ภาวะที่สูงส่งก็เลยเอาเป็นว่าอย่างนี้ ปุถุชนคือเด็กไร้เดียงสา นะ บรรลุนิติภาวะคนที่เริ่มบรรลุนิติภาวะ นี่ก็เรียกกันว่า เป็นคนที่เริ่ม ขยับ จากเลอะเปรอะเปื้อนกระมุกกระมุมมอมแมม ที่เขาเรียกว่าปุถุชนคือพวกดินพอกหางหมู นู่นนี่นั่นมาแปะมาพอกมาทามาย้อมมาติด จนกระทั่ง ไปไม่ไหว หนาเตอะไปด้วยสิ่งที่พอกไปด้วยกิเลสและทุกข์ ตอนนี้ เรามาเริ่มกันเลย นะ ถ้าจะถึงขั้นวุฒิภาวะให้สูงขึ้นไปได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยฟังกันเอาเอง คนไร้เดียงสาเนี่ยโยม เวลามันมีอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอาเรื่องนี้ก่อนไร้เดียงสาเรื่องที่แย่ที่สุดคือ ไม่ฉลาดกับเรื่องทุกข์เลย ทุกข์เกิดกี่รอบกี่หนกี่ครั้งกี่คราว ไม่ได้ยกระดับ ให้คิดอยากจะเอาชนะทุกข์ แบบอะไรเด็กๆเนี่ยนะ พอทุกข์ก็ดิ้นพลาดนอนคุกฝุ่น อย่างนี้เราเรียกว่าเนี่ยอาการของ เด็กไร้เดียงสา โยมยังทำไหมอายุป่านนี้ โมโหลูกโมโหหลานดิ้น อย่างนี้เขาเรียกไร้เดียงสา นะ เป็นอาการของปุถุชน แล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่รู้สับสนไปหมด เมื่อเร็วๆนี้คุณลุงคนแก่คนหนึ่ง แกถูกงูเหลือมกัดแล้วก็รัดคอแก แกก็ได้สติไงก็ไม่รู้ แกดึงหางงูกัด ไอ้งูเจ็บมันก็เลยปล่อยคลายแก แต่แก อุ้มจับงูไว้ โยม แกควรจะไปไหนระหว่างโรงพักกับโรงพยาบาล โยมได้รู้ข่าวไหมแกไปไหน เอางูไปโรงพัก คนอย่างเงี้ย มันจะเรียกว่าวุฒิภาวะไปไหน บรรลุนิติภาวะไม่ได้เลย ไปแจ้งความ อาตมานั่งฟังข่าวแล้วนึกว่าในโลกนี้ เรายังมีคนแก่แบบนี้อยู่เลย60แล้วอายุแก่ คือ เด็กๆมันก็น่าจะตัดสินใจได้ถ้าเด็กสัก 6-7 ขวบนะมันควรจะไปไหน แต่นี่แก60ไปโรงพัก อุ้มงูไปด้วย แม่ เอาละสรุปว่า ถ้าคนเราเนี่ยนะ เริ่มรู้อะไรซะบ้าง นะ จัดอะไรมันถูกทิศถูกทางถูกฝาถูกตัว มันก็จะเลยเด็กไร้เดียงสาไปตามอายุไข เวลานี้ที่เป็นเด็กไร้เดียงสากันมากที่สุดคืออะไร โยมสังเกตไหม เวลามีข่าวลูกหลานตาย คนที่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย ออกอาการแบบนั้นได้ยังไง คือถ้าเป็นคนผู้สูงอายุนะอยู่ในบ้าน ถ้าลูกหลานเขาร้องกันเนี่ย เขาก็เสียใจ เราควรอยู่ฝ่ายร้องร่วมด้วยหรือฝ่ายปลอบ ถ้าเราปลอบเราก็เป็นผู้สูงอายุอย่างมี วุฒิภาวะบรรลุนิติภาวะ แต่ถ้าไปร้องด้วย มันก็ไปกันใหญ่เลย สังเกตดูในข่าวเนี่ยบางคนร้องสลบแล้วฟื้นขึ้นมาสลบต่อร้องต่ออีก ยิ่งกว่าเด็กไร้เดียงสาอีก นั่นคือสภาพความเป็นปุถุชน เมื่อเจอทุกข์แล้วไม่ได้ฉลาด นะ ถ้าฝึกฝนให้ฉลาดสักนิดได้ไหมเวลานี้มันมีข่าวอะไรบ่อยๆ ทั้งๆที่ อาตมาว่ามันน่าจะไอ้นั่นจะหมดทางหากินได้แล้วนะไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเพราะข่าวก็ออกทุกวัน ไอ้ก็โดนหลอกได้ทุกวัน นะ ไม่น่าเชื่อเลย คนหนึ่งเนี่ย อาตมาตั้งแต่เกิดมาบวชมานะ สงสารคนที่สุดในปีนี้ ธรรมดาคนมากราบไหว้เราเงยหน้าเราก็จะโอ้ยเพิ่งเห็นองค์เป็นๆวันนี้ดีอกดีใจ เดี๋ยวนี้มากราบแล้วไม่โงหัว บ่นพึมพำหมดเนื้อหมดตัวแล้ว เก็บสะสมไว้จะใช้ตอนแก่มันเอาไปหมดเลย40 ล้าน เมียนายพล มันเอาไป แก๊งนี้หลอกเอาไปแล้วตอนนี้เมื่อกี้เนี่ยมานั่งรถมาเนี่ย มันหลอกคนขับรถ มันโทรว่านี่ญาติป่วยอยู่จะต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลคุณไม่ไปไม่ได้นะ แล้วก็ไหวทันแล้วรู้ เนี่ยตอนนี้มันจะหลอกเป็นตำรวจ เป็นทนายอะไรเป็นของพวกมันทั้งนั้นแต่งตั้งขึ้นมาทั้งนั้น ตอนนี้เราควรจะหยุดความเป็นเด็กไร้เดียงสาให้เขาหลอกง่ายๆแต่มาปีแล้วอุตส่าห์ให้พรไปนึกว่าจะได้ผลมั่งไม่ได้เรื่อง อุตส่าห์ให้พร New Normal ที่สุดเลย ปีใหม่นี้ขออย่าทำตัวเลวไปเที่ยวหลอกใคร แล้วก็อย่างโง่ให้ใครหลอก ตลอดทั้งปีดีนักแล ทำไม่ได้ปฏิทินปีที่แล้ว ไม่ไหว เด็กๆเนี่ย มันถูกหลอกถูกอะไรกลัวพงกลัวผี ก็ไม่เป็นไรมันเด็ก แต่เรานี่ อายุมากประสบการณ์มากที่เขาเรียก พวกเราอายุเยอะๆนี่ว่าอะไร สวภูมิใจอ่ะ ไม่ใช่ สวนั้นเป็นศัพท์เรียกกันใหม่แต่ถ้าจะเรียกให้ดีต้องเรียกว่า ผู้เป็นรัตตัญญู รัตตัญญูแปลว่ารู้ราตรีผ่านเดือนปีได้เสียบวกลบ พบผ่านมามากมายเพราะนั้นก็ต้อง ยกระดับ เรื่องพวกนี้ให้มันสูงขึ้นสูงขึ้น เรื่องนับถือเรื่องที่พึ่ง ควรจะ ฉลาดกันควรจะมั่นคงในพระรัตนตรัย นี่ยังกับเด็กไร้เดียงสาเลย แล้วเมื่อ2 วันมาบวชมานึกไม่ถึงเลย50 พรรษานี่ ที่แรกโยมใส่บาตรเสร็จอายุประมาณ 50-60 นะ เดี๋ยวก็ดักใส่อีกรอบหนึ่ง คราวนี้ แกไม่ได้ถือของอะไรมาที่จะใส่บาตรนะแกถือตะไคร้มา เราก็ต้องระวัง ถือตะไคร้มา แล้วบอกท่าน ขอตัดชายจีวรไปบูชานี้ สายมูนี่มาแรงจริงๆสายมูนี่โห บอกโยมไม่ได้หรอกอะไรใส่บาตรไปเมื่อกี้นี่ให้ทีนิดเดียวจีวรนี่ ไม่ได้มาบ่นมาว่าเราอีก เนี่ยชาวพุทธหลายใจ ถ้าหลวงพ่อปัญญาอยู่ท่าน จวกหนักเลย เนี่ย ดูสิ นับถือพระรัตนตรัยไม่ได้มั่นคงเลย นะเป็นเด็กชอบเล่นของเล่นใหม่อยู่เรื่อยเลย นะ เมื่อกี้โยมเล่นกับลมหายใจดีไหม ถูกที่สุดแล้วอายุป่านนี้ จะเอาตุ๊กตามาให้เล่นเอาไหมเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกไร้เลยไร้เดียงสาแล้ว เริ่มบรรลุนิติภาวะ อยู่กับใครก็ไม่ดีเท่ากับอยู่กับลมหายใจ อยู่กับคนอื่นเดี๋ยวรักมันมั่งเดี๋ยวชังมันมั่ง แต่อยู่กับลมหายใจไม่มีใครโง่ไปรักลมหายใจแบบหัวปักหัวปั๊ม แล้วก็ไม่มีใครโง่ไปชังลมหายใจตัวเอง แบบหัวฟัดหัวเหวี่ยง เพราะนั้น ของเล่นของคนอายุป่านนี้มันควรจะเป็นพวกอย่างนี้ ถ้าจะไปเล่นตุ๊กตาเล่นของเล่นนู่นนี่อีกเดี๋ยวก็กลายเป็น ไร้เดียงสาขึ้นมานะ เอาละขยับขึ้นมา ตอนนี้คำว่าบรรลุนิติภาวะเนี่ย มันมีหลายขั้น เอาสักขั้นแรกเนี่ยเราควรจะบรรลุนิติภาวะด้านอารมณ์ อย่าให้เป็นคนอารมณ์บูดตอนเช้าอารมณ์เน่าตอนเพลอารมณ์เหม็นตอนค่ำ ฟึดฟัดหึดหัดอยู่เรื่อย อย่างนี้ ก็เขาเรียกไม่บรรลุนิติต่ออารมณ์เลย อารมณ์คนเนี่ย มันก็พอห้ามได้หักได้ ปรับเปลี่ยนความคิดได้ ไม่ใช่จะไปจมอยู่กับความคิดแบบหัวชนฝา ท่านเรียกว่าสัจจาภินิเวศ เราควรจะมาบรรลุนิติภาวะเกี่ยวกับเรื่อง พวกสัจจะ ขออภัย ที่มาเคยบรรยายมาสมัยนั้นดังที่สุดคือเรื่อง ธรรมสัจจะ แปลว่าจริงเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะคนเฉพาะยุคเฉพาะสถานการณ์ แล้วก็ อีกคำหนึ่งที่คู่กันก็คือ สัจจาภินิเวศแปลว่าต้องอย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้ พูดอะไรต้องเป็นคำนี้คำนี้แล้วก็ต้องทำอย่างนี้แบบหัวชนฝา เพื่อนมาดึงหัวออกก็ไม่ยอมออก ตอนนี้เนี่ยคนไทยเนี่ย เริ่มเป็นอาการอย่างนี้ กันมากขึ้น ฉันคิดว่าอย่างนี้ใช่ฉันก็ต้อง หัวชนฝาเลยใครจะมาเสนออะไร ไม่รับอะไรเลย เนี่ย ทางบ้านทางเมืองก็เป็นหนักกันขึ้นหนักกันขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่ม มีหลายท่านเริ่มชักหัวออกจากฝาบ้างแล้ว ไม่ใช่จะ หลงอยู่ในอำนาจแบบหัวชนฝานี่ก็ไม่ไหว เราต้องรู้จักว่ามันหมดยุคเราสมัยเราเวลาเรา ก็ควรจะเลิกได้ คนที่ฝังตัวฝังหัวจมอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แบบไม่ถอนตัวออกมาซะบ้างเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องน่าอนาจใจ มันเป็นเรื่องสร้างทุกข์ดักตัวเองเอาไว้ อย่างชนิดที่ น่าสงสาร นะ ถ้าคนบรรลุนิติภาวะจะต้องเริ่ม ฝึก ให้ตัวเองเนี่ย ไม่เอาหัวชนฝาทุกเรื่องทุกอย่าง มันต้องดูว่าการเวลามันเปลี่ยนสถานการณ์มันเปลี่ยนยุคสมัยมันเปลี่ยน ก็ต้อง ทำอย่างตอนนี้ อามาอยู่ในวงการศาสนาก็นึกเหมือนกัน เรื่องสร้างวัดเรื่องทำบุญ ถ้ายังไม่เปลี่ยนยังปักหัวกันอยู่แบบเดิม เชื่อว่าทำอย่างนี้ได้อีกบุญสูง ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้บุญ แล้วก็ ปักอยู่แบบชนิดที่ มันเลยเถิดไปแล้วมันเกินไปแล้ว เวลานี้โยมรู้เรื่องยัง วัดไปสร้างใหญ่ๆมากๆเนี่ย มันสวนทางกระแสกับ คนเข้ามาบวช3 ปีนี่พระหาย 80,000 รูป จากเคยมี 300,000 เดี๋ยวนี้เหลือ 200,000 กว่า แล้วเราจะไปสร้างทำไมมากมาย แต่ก็ยังทำกันไม่หยุดนะ มาดูข่าวโอ้นี่เรียอะไรสร้างเจดีย์นั่นเจดีย์นี่ ชั้นละ100 ล้าน900 ล้าน เงินมันไปจม แล้วตอนนี้คนเนี่ย มันอดอยาก มันยากจนฆ่าตัวตายทุกวัน โยมรู้ไหมตอนนี้ฆ่าตัวตายตกแตะวันเท่าไหร่ เมื่อก่อน 3-4 ศพก็ถือว่าหนักแล้วตอนนี้20 กว่า เพราะมันไปได้วิธี ลมฟันมา ไอ้เมื่อก่อนนี้มันกินยาพิษ ยิง สมอง แขวนคอโดดน้ำ ตอนนี้ลมฟันนี่มันง่ายจุด แค่ยากันยุง5 ดอกนี่ไม่ได้แนะนะ แล้วก็ปิดประตูห้องประตูรถ10 นาทีก็บอกไปแล้ว10 นาทีไปแล้ว คนมันก็เลย ประตูสี่สามศพสี่ศพ ทุกวัน แล้วตอนนี้ อาตมา สั่ง ทีมงานไว้แล้วว่า แล้วก็มาคุยกับท่านนายอำเภอ ทุกในละแวกอำเภอที่เราอยู่เนี่ยอะไรเราคงทำได้ทั่วไม่ได้ เราก็มีคนบริจาคไม้มา หลังบ้านเก่าๆบ้านนี้คุณยายแกอยู่คนเดียวห้องน้ำห้องส้วมหลังคารั่วพื้นผุ ก็เอาช่างเอาไม้ไปปรับเปลี่ยนให้ มันต้องไปดูบ้าง ไม่ใช่แต่ขนเงินแต่ไปถมที่วัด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  แล้วก็ไม่วัดที่ล้นแล้วเกินแล้ว บางวัดนี่ทำอะไรรู้ไหมโยม ของเก่ายังดีอยู่เลย ทุบ เพื่อสร้างบารมีฉันมั่งนั่นของหลวงพ่ออันนี้ต้องของอาตมา โยมก็อย่าคล้อยเคลิ้มมาก ต้อง มีวุฒิภาวะในการ ทนุบำรุงพระศาสนา หรือทำบุญ ทำบุญอย่างคนมี บรรลุนิติภาวะบ้าง อย่าทำบุญแบบไร้เดียงสา เมื่อก่อนนี้มีคำพูดคำหนึ่งเยี่ยมมาก โยมต้องรีบทำบุญให้หมดตัวก่อนที่ตัวจะหมดบุญ โยมก็ทุ่มหมดตัวเลย แล้วยังไม่ตายกินอะไรอ่ะ ไปขอลูกหลานมันให้ง่ายๆเมื่อไหร่ มันก็ต้องรู้ว่าทำเท่าไหร่พุทธเจ้าถึงตรัสว่าไง ทานังวิเจยะสุขตปะสัตถัง เราไม่สรรเสริญคนให้เก่งให้มากให้บ่อยให้ถี่ แต่สรรเสริญคนใคร่ครวญดีแล้วนำออกให้ จงทำบุญอย่าให้กระทบฐานะและโภคะแห่งตน บางคนนี่ทำไปหมดเนื้อหมดตัว ทำบุญแบบไม่บรรลุนิติภาวะเลย ก็ลำบากกันนะ ยังไงก็ ขอให้ ยกระดับชีวิตขึ้นให้มัน โรงเรียนก็ยังมีอนุบาลมีประถมมีมัธยมใช่ไหม ยังพอโยมเนี่ยถามจริงอะ ยังจะเป็นพุทธบริษัทอนุบาลอยู่ นะ แล้วก็ต้องเป็นชาวพุทธมหาลัยบ้างดิ นี่ก็มีการยกระดับ การศึกษาการปฏิบัติธรรม ให้ดีขึ้น ที่วัดมาตอนนี้ก็เปิด กรรมฐานแนวหลวงพ่อวิริยัง วันอาทิตย์ต้นเดือนอะไรไปกันโอ้คนก็ไปกันเยอะนะ ก็ดีขึ้น เราคิดว่า วัดเนี่ย บางวัดนี่แปลกประหลาดจะมายังงงไม่หาย เมื่อก่อนเราก็เรียกงานประจำปีใช่ไหม เดี๋ยวนี้มีงานประจำเดือนเลย มีมหรสพเต็มไปหมด โอ้ย อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ดังสนั่นหวั่นไหว เด็กวัยรุ่นเขาก็ไปพวกไร้เดียงสาเขาก็ไปหาความสนุก ถ้าเราคนแก่ไปเที่ยวงานวัดอย่างนั้นเท่ากับสนับสนุนกรรมการวัดและพระ ให้จัดกิจกรรมวัดเป็นวิก เสียหายนะ อยากให้ชาวพุทธที่มี บรรลุนิติภาวะได้ ปรับยุทธวิธี ในการที่เราจะทำบุญทำทานอะไรก็ให้มัน แสดงวุฒิภาวะแสดงบรรลุนิติภาวะให้โลกรับรู้ว่าชาวพุทธไม่งมงาย
เช้าวันพรุ่งนี้เรายังคงมีนัดฟังธรรมกับท่านเจ้าคุณพยอมกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะตอนนี้ได้เวลาที่น้องเป็นหนึ่งจะพาพวกเราไปท่องเที่ยวแบบอิ่มบุญกันแล้ว ไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งจะขอพาทุกท่านไปทัศนศึกษากันแบบอิ่มบุญณจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจะมีสถานที่ใดน่าสนใจบ้าง เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยลำดับแรกเป็นหนึ่งจะขอพาไปยังวัดป่ากุง ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด วัดนี้มีชื่อทางการว่า วัดประชาคมวนาราม สร้างโดยพระเทพวิสุทธิมงคล หรือหลวงปู่ศรีมหาวีโร พระเกจิอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานชื่อดังแห่งภาคอีสาน สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของวัดป่ากุง คือเจดีย์ขนาดใหญ่ ทำจากหินทรายธรรมชาติแห่งแรกในประเทศไทย โดยจำลองแบบการก่อสร้างมาจากบุโรพุทโธประเทศอินโดนีเซีย เนื่องจากเมื่อพุทธศักราช 2531 หลวงปู่ศรีได้ไปปฏิบัติศาสนกิจณมหาเจดีย์บุโรพุทโธ และได้ประทับใจในความยิ่งใหญ่อลังการของมหาเจดีย์แห่งนี้ จึงได้เล่าให้คณะศิษย์ฟัง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 การก่อสร้างจึงเริ่มขึ้น จนกระทั่งแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2547 ด้วยแรงศรัทธาของคณะศิษยานุศิษย์เพื่อเป็นอนุสรณ์ครบรอบ 90 ปี พรรษาที่ 60 ของพระเทพวิสุทธิมงคล หรือหลวงปู่ศรีมหาวีโรนั่นเองค่ะ สำหรับเจดีย์มีรูปทรงแปดเหลี่ยม กว้าง 101 เมตร ยาว 101 เมตร และสูง 109 เมตร แบ่งเป็น 7 ชั้น ตกแต่งด้วยหินทรายธรรมชาติ ในแต่ละชั้นมีการตกแต่งที่แตกต่างกันไป ภายในองค์เจดีย์ยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่นำมาจากประเทศอินเดียให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลด้วย และบนยอดเจดีย์ตกแต่งด้วยทองคำน้ำหนักถึง 101 บาท นับว่าเป็นเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่และสวยงามมากจริงๆเลยค่ะ ออกเดินทางกันต่อไปยังอีกวัดหนึ่ง ซึ่งพลาดไม่ได้ในการมาเยือนจังหวัดร้อยเอ็ด นั่นคือวัดบูรพาภิรามค่ะ วัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปปางประทานพรที่สูงที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานอยู่ค่ะ ความสูงขององค์พระจากพระบาทถึงยอดเกศสูงถึง 59 เมตร 20 เซนติเมตร และมีความสูงทั้งหมด 67 เมตร 85 เซนติเมตรค่ะ ทำให้วัดบูรพาภิรามกลายเป็นหนึ่งในที่เที่ยวที่ต้องแวะมาเพื่อสักการะองค์พระเมื่อมาเที่ยวร้อยเอ็ดเลยแหละค่ะ และหากมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วไม่ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์บนหอโหวดร้อยเอ็ดก็คงจะเรียกได้ว่ามาไม่ถึงนะคะ เราเลยจะขอพาขึ้นไปบนหอคอยสูงตระหง่านที่มีชื่อมาจากโหวดซึ่งเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสาน อีกทั้งเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นหอคอยที่มีเอกลักษณ์สวยงามไม่ซ้ำที่ใดบนโลกเลยค่ะ ภายในหอคอยชั้น 34 เป็นหอชมทัศนียภาพเมืองร้อยเอ็ดที่ชมวิวได้แบบ 360 องศา สวยงามมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งจากบนหอโหวดนี้ เราสามารถมองเห็นบึงพลาญชัย สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพาทุกท่านมาทัศนศึกษาและไหว้พระในครั้งนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุข ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ หากคุณผู้ชมอยากให้เราพาไปทัศนศึกษาณสถานที่แห่งใด ก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้ารายการของเรายังคงมีความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้ รอรับชมกันให้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ